สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์ศรีเมืองเอกนะคะ รายการเลขเด่นดวงดีนะคะทุกๆ16วันเรามาเจอกันนะคะ งวดนี้นะ ลอตเตอรี่ออกวันที่17มกรานะคะ อาจารย์จะมาดูว่าท่านไหนนั้นมีโชคกันบ้างนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์มีพุธกลางคืนด้วยนะเราลืมไม่ได้นะพุธกลางคืนดวงของท่านทั้ง8วันนะคะตั้งแต่วันอาทิตย์นะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ ดวงของท่านนั้นจะมีโชคจากไหนอย่างไรนะคะ ของแม่ผีเสื้อเทพเจ้าแห่งตัวเลขนะคะแม่ผีเสื้อสมุทรนะคะอุเยอเยปะชดะอุเยอเยปะชดะอุเยอเยปะชดะซื้อตัวไหนขอให้ปะขอให้โดนนะคะขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะ วันอาทิตย์นะคะ จะได้โชคจากไหนอย่างไรวันอาทิตย์เขาบอกว่าโชคนั้นนะคะจะได้จากเลขรถนะคะ จะได้จากเลขรถ เลขรถใหม่ป้ายแดงนะคะไม่มีป้ายแดงท่านมีรถของท่านเองรถเก่ารถปิกอัพรถมอเตอร์ไซค์อะไรก็ตามนะคะก็คือรถของท่านนั่นแหละแต่ถ้าเผื่อว่าบางท่านนั้นซื้อรถป้ายแดงมาก็ลองดูอย่าทิ้งนะคะรถป้ายแดงซื้อจนกว่าเราจะได้ป้ายขาวมานะคะต้องตามนะคะ แล้วก็ ท่านไปงานศพนะคะไปงานขาวดำของใครก็ลองดูว่าอายุเขาเท่าไหร่ฝาโลงอะไรนะคะแล้วก็ ศาลาศพ อะไรด้วยนะคะก็ลองดูนะคะ บางทีนะบ้าน ต่างจังหวัดหรือบ้านนอกแบบอาจารย์ศรีนะเขาจะดูแม้กระทั่งบ้านเลขที่บ้านนะคะบ้านเลขที่บ้านเลขที่อะไรนะก็แล้วแต่นะก็คิดกันไปเนาะเพราะต่างๆนานาเพราะว่ามันแล้วแต่โชคใครโชคมันนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะโชคนั้นนะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะ เลขเด่นก็คือมี1มี9แล้วก็มี3นะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ17มกรานะคะ17มกรา ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์โชคนั้นเขาบอกว่าจะได้จากเจ้าที่บ้านนะท่านต้องดูแลเจ้าที่บ้านของท่านด้วยนะคะ จุดธูปสั้นธูปยาวเป็นโค้งเป็นงอก็ลองดูนะธูปสั้นก็เป็นตัวเลขธูปยาวก็จะเป็นโค้งเป็นงอให้เรานะถ้าท่านจะให้โชคเราแต่เราต้องดูแลท่านก่อนนะเราให้ท่านท่านให้เรานะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะแล้วก็โชคจากบ้านเลขที่นะคะบ้านเลขที่นะคะท่านมี กี่หลังกี่อะไรก็ตามนะคะแต่ต้องซื้อบ้านเลขที่ที่ท่านอยู่นะคะที่ท่านอยู่ที่ท่านนอนนะคะ จะเป็น อยู่ออฟฟิศหรือจะเป็นอยู่สำนักงานจะไปนอนโรงงานอะไรของเจ้านายหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านจะเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเจ้านายได้หมดนะคะทำงานบ้านเจ้านายก็เราก็ซื้อบ้านเลขที่ของเจ้านายนะคะ เลขเด่นนั้น3ตัวมา1ตัวนะคะมี1มี7แล้วก็มี9นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะ ท่านที่เกิดวันอังคารอ้าวท่านที่เกิดวันอังคารนะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะโชคเขาบอกว่าจะได้จากความฝันนะคะจะได้จากความฝันนะคะฝันถึงคนเป็นฝันถึงคนตายนะคะฝันถึงคนตายก็ต้องไปถามญาติหรือเรารู้จักอยู่แล้วก็ลองไปดูว่าเขาอายุเท่าไหร่นะฝันถึงคนเป็นตายก็ต้องไปถามเขาด้วยว่าเขาอายุเท่าไหร่นะคะ จะเป็นแบบนั้นนะคะ โชคนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะแล้วก็อายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อก็ลองดูนะ คุณพ่อเสียก็ต้องไปซื้ออายุคุณพ่อนะตอนโน้นบวกลบคูณหารจะมาซื้อนะตอนนี้ก็ได้นะว่าท่านอายุเท่าไหร่อย่างไรนะคะ แล้วถ้าคุณพ่อยังอยู่ก็ขอพรคุณพ่อนะคะบางท่านบอกไม่มีคุณพ่อพ่อนะได้ไหมได้เจ้านายยังได้เลยนะลุงก็ยังได้เลยนะเพราะว่าคนที่เรารักนะคะเจ้านายเราก็รักเหมือนกันถ้าเราไม่มีพ่อเราก็อยู่กับเจ้านายซื้ออายุเจ้านายก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ เลขเด่นนั้นนะมี1มี8แล้วก็มี4นะคะอาจารย์ศรีก็เกิดวันอังคารแต่อาจารย์ศรีก็ฝันแล้วสิอาจารย์ศรีไม่กลัวแต่บางท่านที่ฝันอย่าบอกใครเอามาลงใต้คอมเมนต์อาจารย์จะ ตีความฝันให้แต่อาจารย์ฝันเห็นตัวเลข แค่บอกนะถ้าซื้อตามไม่ออกอย่าว่าอาจารย์นะอาจารย์เห็นเป็นตัวเลข43เนาะ ฝันเห็นตัวเลข43อายุของคุณพ่ออาจารย์ศรีตอนที่ท่านเสียนะคะก็อายุ 87นะคะก็ลองดูนะเพราะบางท่านพออาจารย์บอกว่าเกิดวันอังคารมีพ่ออะไรเงี้ยบางคนก็จะโทรมาถามอาจารย์อาจารย์บอกเลยดีกว่านะว่าอาจารย์ฝันแล้วเห็น43อายุคุณพ่อ87 87 78ต้องกลับด้วยนะคะ โอเคนะมี1มี8มี4นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะวันพุธกลางวันนั้นโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันพุธกลางวันอ้าวโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพุธกลางวันเขาบอกว่าโชคมีน้อย โชคมีน้อยนะคะโชคนั้นนะคะจะได้จากไหนอย่างไรเขาบอกว่านางไม้นางตะเคียนนะขึ้นใกล้บ้านท่านก็ลองไปดูนะใกล้วัดใกล้อะไรก็ลองไปดูไปขูดไม่อยากขูด ไปลูบ เอาแป้งไปถูไปเอาแป้งไปทาเวลาเขาให้เราก็จะเห็นเลยนะคะ อาจารย์เคยไป สัมผัสมาแล้วนะก็เขาก็ให้เราเห็นเหมือนกันนะคะก็แล้วแต่นะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะได้จากนางไม้นะคะแล้วก็ได้จากอายุแฟนพศเกิดแฟนถ้าไม่มีแฟนก็คนที่ท่านรักนะอยู่ในบ้านใครก็ได้พ่อก็ได้แม่ก็ได้อาก็ได้น้องก็ได้ลูกก็ได้ได้หมดนะถ้าท่านไม่มีแฟนนะ นางไม้นะคะ นางไม้นางตะเคียนนะคะเขาให้จริงๆนะนางไม้เนี่ย ขอบอกเลยเพราะอาจารย์เคยมาแล้วนะโอเค เลขเด่นสำหรับท่านที่เกิดวันพุธโชคมีน้อยนะมี1มี2แล้วก็มี6สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันไอ้กลางคืนกลางวันไปแล้วนะอันนี้พุธกลางคืนนะคะโอเคพุธกลางคืนจะได้โชคจากไหนอย่างไรนะคะต้องกั้นไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวลืมนะคะ พุธกลางคืนโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะพุธกลางคืนก็โชคมีน้อยเขาบอกว่าจะได้จากการที่ท่านไปถือศีลไปบวชนะไปถือศีลไปบวชอาจจะนั่ง จิตเป็นสมาธิพอเข้าฌานใช่ไหมมันก็จะมีเสียงผู้หญิงมาบอกก็ได้นะคะมีผู้หญิงมาบอกบางท่านไม่ได้ไป อยู่ที่บ้านก็ลองดู องค์เทพที่เป็นผู้หญิง แม่อุมาก็ได้แม่กวนอิมก็ได้แม่นางกวักก็ได้อะไรก็ได้ที่เป็นผู้หญิงนะไปดูใต้ฐานเพราะว่าเวลาปลุกเสกบวงสรวงมันจะมีตัวเลข number ของเขาอยู่นะคะ ของเขาอยู่นะพุธกลางคืนนะพุธกลางคืนแล้วคนท้องให้โชคนะคะผู้หญิงเขาอวบให้โชคคนท้องให้โชคก็ลองดูนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะมี2มี1มี3 สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัส วันพฤหัสบดี สบดี โชคนั้นจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันพฤหัสบดีโชคนั้นเขาบอกว่าเลขที่บ้านนะคะเลขที่บ้านเลขรถเขาเรียกว่าเลขใกล้ตัวเลขบ้านเลขรถท้ายเบอร์โทรศัพท์ เลขบ้านเลขรถเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะเขาเรียกว่าเลขใกล้ตัวไม่ได้เลขจากไหนเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ หรือไม่ก็อาจจะได้จาก เจ้าที่หรือท่าน เขาเรียกอะไรอะท้ายเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านหรือท้ายเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนที่โทรมาบอกก็ได้ว่าเลขเด่นเลขดังนะตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างนี้นะก็ อาจจะเป็นไปได้นะคะแต่อย่าลืมเลขของท่านเองนะคะ เลขเด่นนั้นนะคะมี1มี0มี4 3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะท่านที่เกิดวันศุกร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์โชคจะมีน้อยนะคะ โชคจะมีน้อยค่ะนะคะโชคนั้นจะได้จากการไปทำบุญนะไปทำบุญที่วัดนะคะไปทำบุญบ้านนะคะไปบวชใครหรือตัวเองทำบุญบ้านของตัวเองนะคะก็ลองดูนะแต่ละที่บ้านเลขที่ก็ลองดูถ้าไปทำบุญที่วัดดูขันน้ำมนต์เสี่ยงเซียมซีก็ลองดูหัวกระดาษนะหรือท่านไปทำบุญ ลงศพหรือทำบุญอะไรก็ได้จะมีใบอนุโมทนาบุญอยู่นะพอท่านเขียนแล้วมันจะมีหัวกระดาษมีนัมเบอร์อยู่ก็ลองดูนะว่าเป็นเลขอะไรนะ แล้วก็จะได้โชคจากพระราหูขอพรพระราหูนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ เลขเด่นนั้นมี5มี1มี6นะคะ3ตัวมา1ตัว สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ วันเสาร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันเสาร์เขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จากอายุคุณแม่ อายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่นะคะอายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่ แล้วก็ ถ้าคุณแม่ไม่อยู่ก็ซื้อตอนนู้นนะซื้อตอนที่คุณแม่เสียหรือถ้าคุณแม่อยู่ก็ซื้อ คุณแม่อายุตอนนี้ก็ได้นะ บางท่านบอกไม่มีคุณแม่คุณแม่เสียแล้วตั้งนานไม่รู้อายุเท่าไหร่อย่างไรอ่ะคุณป้าก็ได้คุณน้าก็ได้ที่เราอยู่นะแม่น้า แม่เลี้ยงก็ได้นะแม่น้าแม่เลี้ยงคนเดียวกันเนาะ ก็ซื้ออายุเขาก็ได้เช่นกันนะหรือเป็นเลขคำนวณนะชอบท่านเป็นคนที่ชอบคำนวณนะคำนวณแล้วคำนวณอีกอย่าฉีกทิ้งนะถ้าเรามั่นใจจดไว้นะ แล้วก็อย่าลืมซื้อนะเลขคำนวณเลขบิลค่าน้ำค่าไฟมานะตอนนั้นนะค่าโทรศัพท์นะคะ ได้เช่นกันนะคะก็ เลขเด่นนั้นมี3มี1มี4นะคะ3ตัวมา1ตัว ท้าย บัตรประชาชนด้วยนะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะโอเค เลขคำนวณที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้แล้วนะงวดที่แล้วก็โชคดีกันไปมีท่านบอกว่าโอ้ข้างบนมา2ตัวอาจารย์82หรือ28อะไรมั้งข้างล่างก็มี9มี1ก็ถูกกันไปบางคนไม่เอาอะไรเอาแค่เลขเด่นไปกลับไปกลับมาก็แล้วแต่นะแล้วแต่โชคบางคนก็เอาดวงรายวันของแต่ละท่านนะข้างบนนะคะเลขเด่น7เด่น6รอง1นะคะดับ9ชนเด่นนะเด่น7เด่น6รอง1ดับ9ชนเด่นนะคะข้างบนนะส่วนข้างล่างเด่น5เด่น4รอง8นะ เด่น5เด่น4รอง8ดับ0ชนเด่นนะคะ ชนเด่นนี่หมายถึงว่ามาก็ได้ไม่มาก็ได้นะคะโอเคเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีรวมทั้งอาจารย์ศรีด้วยนะแล้วก็ขอบพระคุณ ทุกท่านเลยที่ติดตามอาจารย์ศรีใน YouTube นะคะ ถ้าท่านฝันตีไม่เป็นเอาลงใน YouTube ได้อาจารย์จะไป ตีความฝันให้นะขอบพระคุณที่ท่านแชร์ไปนะให้เพื่อนนะคะ ให้เพื่อนให้ญาตินะคะขอบพระคุณมากเลยและขอบคุณแฟน YouTube ที่เข้าไปในเพจเข้าไปในกลุ่มปิดนะเพราะว่าอาจารย์ศรี จะลง ทำคู่โต๊ดให้นะคะทำคู่โต๊ดให้ฟรีท่านต้องมีคู่โต๊ดไป2ตัวแล้วอาจารย์จะทำชุดโต๊ดให้8หางและมีตัวกันด้วยนะคะขอบคุณมากๆท่านที่แชร์ไปให้เพื่อน ใน Facebook ไปให้เพื่อนที่เล่นไลน์นะคะก็ขอขอบพระคุณด้วยจริงๆเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรักทุกท่านนะ โรคโควิดอันตรายกำลังมาไปไหนมาไหนต้องดูแลตัวเองนะคะปิดแมสไปด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอบพระคุณค่ะขอให้รวยขอให้